สวัสดีครับ มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันศุกร์ตี้ 7 มิถุนายน 2567 ครับ เฮามาผ่อรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนครับ ตะวานี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานก๋างในหลายพื้นตี้ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 66.9 มิลลิเมตร ตี้ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจ๋าม อำเภอแม่อาย จังหวัดเจียงใหม่ครับ ต่อไปเฮามาติดต๋ามพยากรณ์อากาศประจ๋ำวัน กับคุณณพรพันธ์ ฤทธิ์มหันต์ ส่วนพยากรณ์อากาศ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ผ่านรายก๋านเจ๊านี้ตี้ภาคเหนือ ของช่อง NBT North กั๋นครับ
เจ้า สวัสดีเจ้าพิธีกรทั้งสองท่าน และสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเจ้า เฮามาติดต๋ามสภาพอากาศของภาคเหนือในระยะนี้กั๋นเจ้า จากแผนที่อากาศเจ้าจะเห็นว่าในช่วงนี้เจ้า ร่องมรสุมเจ้าพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือเจ้า เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียเจ้า ในขณะตี้ก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดปกคลุมเข้ามาบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเจ้า ลักษณะจาอี้ก็ทำหื้อภาคเหนือในระยะนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลาย ๆ พื้นตี้เจ้า เฮามาดูภาพถ่ายดาวเทียมกั๋นเจ๊านี้เจ้า จะเห็นว่าในพื้นตี้ภาคเหนือของเฮาต๋อนนี้เจ้า ลักษณะเมฆก็บ่ได้เป๋นกลุ่มของเมฆฝนฟ้าคะนองรุนแรงเจ้า เป๋นเมฆจั๊นต่ำ เป๋นเมฆจั๊นก๋างเจ้า ก็ทำหื้อเจ๊านี้ในบางพื้นตี้อาจจะมีเมฆปกคลุมอยู่ได้เจ้า โดยเฉพาะบริเวณทางด้านตะวันออกของภาคนี้เจ้า บริเวณจังหวัดเจียงฮาย พะเยา น่านเจ้า เฮามาดูฝน ก๋านคาดหมายฝนสะสม 24 ชั่วโมงตังหน้าของวันนี้และวันพูกนี้เจ้า ก็จะเห็นว่าทั้ง 2 วันนี้เจ้า ลักษณะของฝน ปริมาณและก๋านกระจายเนี่ย ก็ยังอยู่ในร้อยละ 60 ถึง 70 ของพื้นตี้เจ้า โดยก็มีฝนตกหนักได้ในบางพื้นตี้ โดยบริเวณทางด้านตะวันออกของภาค และก็ด้านรับลมมรสุมก็อาจจะเป๋นบริเวณทางด้านแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก และด้านตี้อยู่ใก้แนวร่องมรสุมตี้เขาพาดผ่านอยู่ทางตอนบนของภาคเหนือของเฮาในระยะนี้ก็จะเป๋นในเรื่องของ ในของจังหวัดเจียงฮาย พะเยา น่านเจ้า เฮามาดูก๋านคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้าของภาคเหนือของภาคเหนือต๋อนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นตี้เจ้า โดยมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นตี้ บริเวณจังหวัดเจียงฮาย แม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ ลำปาง พะเยา และน่านเจ้า อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 32 ถึง 35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ๊าวันพูก 25 ถึง 27 องศาเซลเซียส ภาคเหนือตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองได้ร้อยละ 60 ของพื้นที่เหมือนกันเจ้า แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 33-36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเจ้าวันพุธ 25-27 องศาเซลเซียสเจ้า ลมที่พัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างในระยะนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับในระยะนี้ภาคเหนือก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และก็มีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่เจ้า ดังนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายที่อาจจะเกิดจากฝนฟ้าคะนอง ฝนตกสะสม แล้วก็ฝนตกหนักที่มีได้ในบางพื้นที่เจ้า
สุดท้ายนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะเยี่ยให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ตางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มครับ รวมทั้งขอให้เพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจรผ่านบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ได้ที่เบอร์โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ หรือสามารถติดตามข่าวสารตางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน